แม่นางแชมป์สี่งวดไหลห้างวดไหล ปล่อยบนเม็ดเดียว จวด หนึ่งพฤศจิกา หกแปด สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้มาพ้อกันกับสาวเมืองอำนาจ channel คือเก่าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของแม่นางเด้อค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นปล่อยเลขบนมาเม็ดเดียว ตามสัญญาที่เพิ่นได้บอกไว้เนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นปล่อยล่างให้แต่หลายมื้อแล้วเด้อค่ะ ไปหยิบจับลอตเตอรี่กันไว้หรือยังค่ะพี่น้องคะ ฝากกดติดตามช่องสาวเมืองอำนาจ channel ในเด้อค่ะพี่น้อง เป็นช่องแบ่งปันแนวทางสูตรคำนวณของอาจารย์ของเซียนในช่องของสาวเมืองอำนาจเองเด้อค่ะพี่น้องคะอาจารย์เฮาเซียนเฮาก็อยู่ครบทุกๆท่านทุกๆอาจารย์ค่ะพี่น้องคะงวดนี้เป็นงวดแรกค่ะ แล้วงวดนี้ก็เป็นงวดที่ยากที่สุดค่ะพี่น้องคะยากทั้งตัวแอดเองยากการยากงานค่ะ แล้วก็ยากทั้งอาจารย์เพิ่นบางอาจารย์เพิ่นก็ยากงาน เพิ่นก็บ่ได้ลงคลิปให้นำเนาะค่ะพี่น้องคะ ก็สิมีเสียงลมเข้าแหน่จักหน่อยเด้อค่ะ เป็นเสียงลมธรรมชาติค่ะพี่น้อง <laughs> ขึ้นมาอัดเสียงผู้เดียวอยู่เทิงดาดฟ้าค่ะพี่น้องคะคิดเบิ่งเอาโลดค่ะ ความพยายามอยู่หม้องใดความสำเร็จก็อยู่หม้องหั้นล่ะเนาะค่ะพี่น้องคะคันอัดอยู่ข้างล่างก็ย้านหมู่เพิ่นได้ยินย้านหมู่เพิ่นตื่นนำนะค่ะ เอฟ ซี เก่าๆก็พอสิได้เห็นผลงานของแม่นางเพิ่นแล้วเนาะค่ะสี่งวดไหลห้างวดไหลค่ะสามตัวตรงสองตัวตรง เพิ่นให้มาครบแล้วเด้อค่ะพี่น้องคะมาค่ะพี่น้องมาเบิ่งเม็ดเดียวของแม่นางกันค่ะ เม็ดเดียวบนหนึ่งพฤศจิกาหกแปด สามห้าเก้า ตัดเลนสามห้าห้าเก้าสามเก้าเด้อค่ะ เม็ดเดียวของเพิ่นโอ้งามคักเนาะค่ะพี่น้องคะตรงกับทะเบียนรถคันแรกของแอดพร้อมเด้อค่ะสามห้าเก้าค่ะพี่น้องจวดจาดฟาดบึ้มเด้อค่ะ แม่นางเพิ่นให้มาครบบนครบล่างแล้วเด้อค่ะล่างเป็นคลิปก่อนหน้านี้เด้อค่ะพี่น้องคะมักกะจัดขัดกะผ่านได้เด้อค่ะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาค่ะ อาจารย์เพิ่นก็เฮ็ดไปตามสูตรของเพิ่นเนาะค่ะ สูตรไผสูตรมันค่ะพี่น้องคะจับเบิงจับชนอาจารย์แต่ละอาจารย์เด้อค่ะมักอาจารย์ท่านใดก็เอามาจับชนกันเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องพิจารณาดีๆเด้อค่ะ ขอบคุณแนวทางของแม่นางและก็ทุกๆอาจารย์ที่เป็นหลังบ้านที่ดีให้สาวเมืองอำนาจเด้อค่ะพี่น้องคะโอ้ยจะแม่นมีแฮงคักอาจารย์เฮาเซียนเฮาแต่ละคนให้กำลังอกกำลังใจ ให้กำลังอกกำลังใจตัวแอดเองนี่ล่ะค่ะพาแอดสู้ไปนำกันขอบคุณอาจารย์ทุกๆอาจารย์เด้อค่ะ ขอให้งวดนี้เป็นงวดที่เฮงเป็นงวดที่ปัง ขอให้เฮาแตกสามโตแตกสองโตลำลำรวยๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะพี่น้องคะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ